ถ้าถ้าจะไม่
เอ็มเข้ามาในร่มก็ได้ไม่ใช่ว่า
แล้วโยพูดเลย
ช่างมัน
มันจะได้ตัดใหม่ได้
เอาไปกินเบื้องหลัง
สู้
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
หัวเราะที่หัวเราะต้องใช้นี้เสียง
และ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องต้องพูดตรงนี้ต่อเลย
อะไรอะ
น้องต้องพูดน้องพูดตรงนี้ต่อไปเลยน้องต้องสวัสดีครับ
การอบรมพัฒนาปฏิบัติ
พอมาถึงอ่ะพอพี่เขาบอกถ่ายได้น้องพูดการอบรมปฏิบัติการอันนี้ไปเลยเพราะอันนี้พี่พูดไปแล้วเข้าใจปะ
แล้วต่อครับ
เดี๋ยวไปตัดต่อกันเออ <laughs> เอามาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบนะ
อืม
เพิ่งหมื่นลูกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งหมื่นลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ห้า
การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนา ศักยภาพผลิตสื่อสร้างสรรค์ชมรมสื่อสร้างสรรค์ โครงการคริสเตียนสร้างฝันกาญจนบุรีเป็น สื่อเมืองสื่อสร้างสรรค์โดยร่วมมือกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสุขภาพ สื่อสร้างสรรค์ เด็กและเยาวชน ค่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อ เด็กและเยาวชนครอบครัวกาญจนบุรีและ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเราจะเข้าไปดูบรรยากาศ ภายในกันนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ แดง
สวยงามมาก
จบไหม
ลุ้นเลยอ่ะ
ง่ายไปเลย
จบเลยจบเลย
อย่าอย่าโย
จบเลย
ไอ้ข้างในข้างใน